สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันหยังนี่
มื้อนี้วันอังคารเบิดมื้อ
วันอังคารสีฟ้า
แม่นบ่
<laughs> ก็เฮาใส่สีฟ้า ก็เลยสิบอกว่าวันอังคารอยู่แต่ว่า
เออ อ้ายกับน้อง <laughs> คือว่าใส่
เดี๋ยว
เสื้อสีแบบเดียวกันแท้
วันอังคารอยู่แต่เฮาใส่สีฟ้ามาซื่อๆก็ว่าสิว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ อืม
นะ ค่ำมาแลงมาแล้วค่ะพี่น้อง ได้หยังกินข้าวแลงน้อค่ะ กินเผื่อแหน่เด้อค่ะ ถ้าสิกินอีกเนี่ยก็ย้านอ้วนนะ <laughs> พี่น้องกินเผื่อแหน่เด้อค่ะเด้อ กินเผื่อแซ่บๆนะคะ ส่วนพุ้นแล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ทำการแสดงที่
วัดบางปิ้ง
โอ้ย
สมุทรสาคร
I love you
เป็นงานประจำปีวัดบางปิ้งพี่น้อง
จ้ะ
ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เป็นงานคืนสุดท้าย
จ้ะ
ให้สมกับความยิ่งใหญ่ของวัดบางปิ้งของงานประจำปี
จ้ะ
วันสุดท้ายก็เลยได้
สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไปทำการแสดง ขาดบ่ได้ สท.จันว่า ไม่ได้ คือบ่มาบ่ได้ ต้องได้อะนะ
คนคือสิคักอะยะเนาะสาวน้ำยืนเนาะ
โอ้ย I love you ยามแลงๆมาเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง จักเป็นหยัง ยามแลงๆมาอากาศเปลี่ยน
คนคือสิอะยะอะยะเลยล่ะเนาะ
แล้วก็ไอ อะยะ อะยะ
วัดบางปิ้งเนาะ
แม่นค่ะ เต็มแตกบึ้นๆเบิ่งหั่นเนี่ย
เอ้าอีหยังแตกบึ้นๆ
คนค่ะ
โอ้คน
นี่เด้ อีหล่าอุ๋งอิ๋งมาฮอดปั๊บนี่
โอ
พอมาฮ้อดก็ โอ้ย บ่เกินความคาดหมาย ของแท้
ของแท้
<laughs> ของแท้
ของแท้
ไม่เกินความคาดหมาย
พี่น้องเฮาก็ไปกันตั้งแต่เว้นปานนั้นบ่
อู้ย ก็นี่เด้ เจ้าบ่ทันได้เบิ่งสมอคลิปนี่
บ่เหลียวเพิ่งเข้ามาบ้านเมื่อกี้นี่
นี่เด้ นี่เด้ นั่นล่ะ จักไปไสมาพี่น้องค่ะ
กะพอด
หลายคนถามนี่เด้
ี
เห็นบ่
ใส่ละ
อุ๋งอิ๋งโดนรุมเลยพุ้นน่ะหน้างานวัดบางปิ้ง
โอ้ ย
โดนรุมนี่บ่แม่นรุมธรรมดาเด้พี่น้อง มีแต่ผู้เอาเงินไปให้แหม
โอ
เก็บเอา เก็บ้เอาลูกเอ้ยเก็บเอาเก็บเอา
เมืองติล่ะ
เต็มกระตาอะยะ เก็บเอาลูก เก็บเอา เก็บเอาให้มันเบิดลูกเอ้ย
ย้อนสทจันทร์บ่จักเนาะบอกพี่น้องเฮาว่าให้ฟ้าวไปแต่เว้น
นั่นแล้วก็ว่าตอนนี้ไป
ก็ไปแต่เว้นอีหลีพี่น้องเฮาก็ได้เนาะเมืองติล่ะ
ถ่ายรูปเนี่ย ไปถ่ายรูปกับป้อน บ่แม่นผู้ละหน่อยเด้ ผู้ละ200 300 ผู้ละเป็นพันก็มี
คุณนะป๊า
เก็บเอาลูกเอ้ย
ด
เก็บใส่กระตาหลายๆลูก <laughs> ซั่นตั่วน้อง
มีแต่คนฮักคนแพงเนาะเบิ่งติล่ะ FC อีหล่า
พี่น้องเอ้ย บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นแหม คนฮักแพง
อันสาวน้ำยืน
นี่ล่ะเขาเอิ้นของแท้อีหลี
ให้เว้านำแหน่ให้เว้าอีกแหน่จักหน่อย
ว่า นั่นๆๆเบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะ ฮะ
คำว่าของแท้
เอาก็ของแท้อีหลีนี่ยืนหนึ่งนี่
ตอน ออกไปหน้าเวทีน่ะนะแต่ละงานนะสาวน้ำยืน
อุ้ย พี่น้อง
บ่สิเป็นช่วง check sound หรือสิเป็นช่วงคอนเสิร์ตของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
แตกวื่นๆก็ยังว่า
บ่มี
แตกวื่นๆแม่น
นักร้องบ่มีศิลปินคนใด ก็บ่ได้เห็นภาพคืออุ๋งอิ๋งนะซุมื้อนี้นะ
แม่น ว่าแต่กำลังจะมานี่เนาะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นทุกวันเนี้ยยุคหมอลำแบบเฟื่องฟูสุดๆเลย
อืม
นะแต่ว่าหน้าเวที
หน้าเวทีแต่ช่วงอีหลานี่
ยังบ่ทันมี
ป๊าดแหม
ยังบ่ทันเห็นน่ะ
งานใดงานนั้นเนาะเราไปถ่ายคลิปนี่เนาะ
แม่น
งานใดงานนั้นนี่ก็คือพออีหลาจะมานี่ก็จักย่างจักแล่นแล้วย้านบ่ทันแบบลุ่มเข้ามาหน้า
แม่นแม่น จักจูงลูกจูงหลาน
แม่นหน้าเวทีลุ่มเข้ามา
อันมา เป็นกำลังใจมาถ่ายรูปนำมาติบหน้าเวที
แม่น นี่
แล้วก็สำคัญก็คือเต็มหน้าเวทีสู่งานแตกบึ้นๆมาเต็มหน้าเวทีสู่งานก็คือยุคที่หมอลำเฟื่องฟูสุดๆคือช่วงนี้นะครับพี่น้อง
ใช้คำว่าแตกวื่นๆเข้ามานั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะ แม่น
แล้วก็ยังบ่ทันเห็นผู้ใดที่เป็นคืออีหลาเลย
แม่นค่ะ
บ่ทันเห็นอีหลีครับ
บ่ทันเห็นอีหลีก็เราก็เห็นนี่ล่ะ
พี่น้องสิฮักสิแพงสิอ่อนซ้อนปานนี้นะ
แล้วนี่ เราก็มาฮอดเนี่ยมาฮอดก็บ่ทนสิไหวเอาเงินแหมพี่น้อง
นะ
ถ่ายรูปก็ป่อนแม่นบ่ถ่ายรูปก็ป่อนก็ยังว่าเก็บเอาลูกเอ้ยเก็บเอาหลายๆเก็บเอา <laughs> เก็บใส่กระตาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
นะ
สาวน้ำยืน
อืมจ้ะ
เห็นแนวนี้เฮาก็ดีใจ
อุ๊ยดีใจแรงพี่น้อง
แล้วก็คันไปภาคกลางไปวัดบางปิ้งมาแลงนี่ช่วงเช็คซาวด์สาวน้ำยืน
จ้ะ จ้ะ
ให้ทำนายทายทักไว้บ่ว่าแลงนี้ว่าจะต้องมีเพลงลูกทุ่งแท้ๆมาออดิโอบ่แม่นมาออดิชั่นมาฮ้องให้พี่น้องหน้าเวทีฟัง
ว่า ให้พี่น้องฟัง ก็บ่ฮู้
ช่วงเช็คซาวด์
ก็บ่ฮู้ก็ลุ้นเบิ่งเพราะว่า
เอาข้อแมวค่อยเป็นประกันเลยไป
<laughs> บ่ย้านแมวข้อยบ่ยัง <laughs> ก็คือบ่ว่าจะเป็นจั่งใดก็ตามแต่ว่าที่เราเห็นนี่เนาะแต่ฮอดอีหล่าไปฮอดนี่แหมพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะผู้มาท่าผู้มาตะเว็นอีหลีสมกับที่นัดไว้ว่ามาตะเว็นเด้อว่าซั่น
เอ้า สท.
ป๊าดแหม
จันเด้เพิ่นเว้า
มาตะเว็น
พื้นที่ก็จุได้ประมาณ
ค่ะ
6,000 คนแม่นบ่เพิ่นว่า
ย้านบ่มีหม้องยืนย้านบ่มีหม้องนั่ง 6-7 พันเท่านั้นแหล้วเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นที่เหลือขี่คอกันแล้วสาวน้ำเงินว่า
<laughs>
ที่เหลือก็ขี่
ฟังแต่เสียงก็เอาเด้
ที่เหลือก็ขี่คอกันแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะผู้ใดก็อยาก
ผู้ลางคนน่ะเข้าบ่ได้น่ะสาวน้ำยืน คันมันเข้าไปบ่ได้ฟังแต่เสียงก็เอาเด้
ผู้ใดก็อยากพ้ออยากเห็นลูกเนาะผู้ใดก็อยากพ้ออยากเห็นลูกผู้ใดก็อยากเห็น
สมสท.
จ้ะ
จันเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะช่วงนี้
เนี่ยโอ้ยแหม
อุ๋งอิ๋งนี่
ค่ะ
ฮิตสุดๆฮอตสุดๆเพิ่นว่า
ฮิตสุดๆฮอตสุดๆยืนหนึ่งของแท้นะคะแล้วมื้ออื่นอย่าลืมนะพี่น้องเบิ่งแต่เนี่ย
เพิ่นน่ะ
<coughs> ตรงเบิ่งจอนี่จังใหญ่เห็นบ่มีแต่ผู้มาหา
งานวัดบ่นี่
คน
ปุ้ย
สะออนเนาะลูกสาวสะออนผู้ใดก็ฮักผู้ใดก็แพงผู้ใดก็มาหานะคะแล้วมื้ออื่นนะคะพี่น้องมื้ออื่นเพลงสร้างบ่สมน้องฮักสร้างบ่สมน้องฮักอีหลาอุ๋งอิ๋งเอื้อยจินตลาพูนลาภปล่อยมื้ออื่นนี่
แม่น
3 โมงเช้า 9:09 นาที
ปาด
9:09 นาทีนะคะพี่น้องเนาะซอยกันฟังซอยกันแชร์เป็นกำลังใจช่องเอื้อยจินตลาพูนลาภเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่จินตลา Channel Official นะคะ อินตลา Channel Official หรือว่าจินตลาพูนลาภน่าจะทั้งสองช่อง
อือฮึ
เพราะว่าเห็นเบื้องหลังเพิ่นก็เอาลงสองช่องนะคะพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยคืออยากสิเว้าว่าพี่น้องเฮามาถ่ายอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะ คือเป็นไปตามคาด เพราะว่าเฮาคาดอยู่แล้วว่า FC ต้องมาแบบนี้ล่ะ
แม่น
ต้องมาแบบนี้ล่ะ เพราะว่างานใดก็งานนั้น
แล้วก็เป็นสู่งานเนี่ยทางภาคกลาง
แม่น
ทางบ้านเฮาก็คือกัน
ก็บ่แม่นแค่ทั้งบ้านภาคกลางบ้านเฮาก็คือกัน
แม่น แต่ว่าภาคกลางเพิ่นก็สิพิเศษแหน่เพราะว่าโดนๆได้ไปแม่น
ได้ไป แต่ก็บ่ทันโดนปานใดเด้นี่เบิ่งหันก็เพิ่งไปวัดบางปิ้ง
10 มื้อก็ใจสิขาดแล้วพี่น้อง FC อีหล่านั่นน่ะเออบ้านฮักบ้านแพงนั่นน่ะ
ตื่นเบิด ตื่นเบิดว่าแม่นเราอีหยัง10มื้อใจสิการเราฮ้องเบิดแฮงพี่น้อง
อีหลีตัวล่ะสาวน้ำยืน
ตกใจเบิดตื่นเบิดนะคะนี่ล่ะนะ
เออ แฮงเดือนหน้าบัดตานี้บ่มีโปรแกรมภาคกลางเลย
จ้ะ บางทีเราอุ้มลูกอุ้มหลานมาน่ะบางทีละนั่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ยินบ่สาวน้ำยืน
ฮะ
เดือนมีนานี่บ่มีโปรแกรมภาคกลางเลยบัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดพ่อฮักแม่ฮัก
แม่นบ่ ห่
FC ทางภาคกลาง
อเหี่ยวบินขึ้นมาอีสานพี่แล้วนะคะค่าตั๋วเครื่องบินมันสิจักบาทเที่ยวนี้
<laughs> คันคิดฮอดก็บินมาหาอีหล่าเนาะ
ขับรถขึ้นมาแล้วแม่นเสาร์อาทิตย์ก็มาได้แล้วพี่น้องแม่นบ่คนเฮาขึ้นฮอดเนาะบางทีล่ะพุ่นน่ะเพิ่นไปหาโอ้ยแม่
เออ โอ้คั กๆๆๆออนซอนเนาะ
แม่นสุดยอดแฮงนั่นนั่นไปบ่ได้ไปมือเปล่าเด้ป้อนปั๊บป้อนปั๊บโลดว่าซั่นเก็บใส่กระตาลูกเก็บใส่กระตา
อืม อืมนั่นล่ะ กำลังใจความฮัก
เอาให้เต็มเอาให้เต็มกระตาลูก
ความแพง
เอาให้เต็มกระตาเชื่อลูกสาวเก็บอย่างเดียวเดียวนี่เนาะ
อ้าวส่งข่าวพี่น้องเนาะ
เนาะ อีหยังสิม่วนตอนนี้เนาะเก็บเอาเก็บเอาลูกเอ้ยแต่เหลือใจเด้อีหลาห้องลางเทื่อมันสิหาเพลงหนึ่งแม่นบ่หน้าเวทีน่ะเก็บบ่เบิดพี่น้อง
เออฮอด วัดบางปิ้ง
เก็บบ่เบิดอีหลีเห็นบ่มื้อนั้นอ้อยแสงสินอยากจับมือถ้าจนแบบฮอดเพลงของบ่าวเอกฮ้องน่ะก็บ่ได้จับเพราะว่าอีหลาแนมบ่เห็นเพราะว่าอีหลาคาแต่อยู่ทางพุ่นอยู่อีก่ฝั่งหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งฮะ
เอ้า บ่แม นสิเว้าสู่ฟัง อีหล่าฮ้องเพลงแล้วเพิ่นจั่งมา
ฮ้องเพลงแล้วนั่นล่ะเพิ่นก็มาบัดตอนนี้อีหลาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นมาโผล่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เออ อืม แม่น อืม
ก็มาสิได้จับเนาะ
สิจับมืออีหล่า สิขึ้นเวทีจั่งซี้แล้วสิไปคือป๋านะ
มันก็บ่ได้ติล่ะ
ก็บ่ได้ไป
ก็บ่ได้ที่เจ้าของมาที่หลังเนาะบัดตอนนี้อีหลาเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คาแต่โอ้ยเอาอยู่ทางพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บเอาบ่เบิดหยังว่า
เออ เออเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วเพิ่นก็เลยบ่อันนี้
ลาง ลางคนที่ไปรอถ่ายรูปไปรอ
ค่ะ
ให้ทิปอีหล่าหรือว่าสิไปจับไม้จับมือหน้าเวที
ค่ะ ค่ะ
ลางเทื่อลางทีนี่ไปรอนาน
ค่ะ
ลางเทื่อบ่เห็นเดะสาวน้ำยืนเพราะว่าไฟสาด
โอ้พี่หมอนอิงเว้าอยู่มื้อนั้นอยู่หน้าเซเว่นที่เฮาพ้อกัน
แม่นไฟสาดเข้าตา
คือแนมบ่เห็นเพิ่นบอกบ่เห็นแม่เลยเด้ว่าซั่นน่ะ
ทางเทิงน่ะอืม แม่นบ่เห็น
แม่ก็ยืนยกมืออยู่หั่นล่ะแต่ว่าบ่เห็นเพราะว่าม
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเพราะไฟมันจะสาดเป็นไฟเป็นแผงเลยเดะ
ั น แล้วมื้อนั้นน่ะเพิ่นทดสอบไฟใหม่นำของสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นำมื้อนั้นน่ะเพิ่นก็เลยแบบจ้าๆพี่น้องก็ต้องเข้าใจเนาะก็ต้องเข้าใจเพิ่นลางเทื่อว่าเอ้าเพิ่นคือบ่งวกมาทางนี้
อืม อืม อา แม่น แม่น
แนมบ่เห็นพี่น้องไฟมันจ้าแรง
บ่เห็นบ่เห็น คือออยไปมื้อนั้นก็คันแนมมาจากเวที
พี่
ลงมาข้างล่าง ถ้าไม่ออกมาชิดขอบเวทีจะไม่เห็นเลย
ฮู้ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเสียดายแฮงอยากจับมืออยากทักทายกับไอ้พี่ออยแสงสินแต่ว่า
แม่น เออแม่น
อุ้ยหนูคือเสียดายเนี่ยเพิ่นว่าเว้าอยู่ปานว่าเฮาบ่ได้อัดคลิปไว้เนาะเออเฮาบ่ได้อัดคลิปไว้อุ้ยมึงเว้าหนูคือเสียดายแต่คือแนมบ่เห็นแนมบ่เห็นอ้าย
เออ <chuckles> แนมบ่เห็นแม่น
อ้ายอยู่อีกฝั่งหนึ่งแนมบ่เห็นพี่น้อง
เออ
แต่ว่าเป็นช่วงที่บ่าวเอกเพิ่นขึ้นมาฮ้องเพลงแล้วเนาะ
นั่นแหละ บางคนก็แบบ
ก็เลย ก็ต้องขอโทษขออภัยนั่นล่ะพี่น้อง
บางทีไปรอแม่นไปรอเออ
บ่แม่นว่าบ่อยากทักทายบ่อยากนี่แนมบ่เห็นพี่น้องลางเทื่อ
บ่แนมบ่เห็นอีหลี คันบ่ออกมาชิดเวทีอีหลีนี่จะบ่เห็น
อุ้ยจะให้ทิปมื้อนั้นจะให้ทิปไอ้น้องลำเพลินเอิ้นอยู่จนลอยแหม
แม่น อืม แม่น <chuckles>
<laughs> พอหยุดก็บ่เห็นพอหยังก็บ่เห็นเพราะว่าบ่เห็นเพราะว่าเฮาโตน้อยเฮาก็นี่
แม่นเขาบ่เห็นดอก แม่น เพราะไฟสาดเข้าไปเป็นแผงเลยแม่น
ลำเพลินลูกลำเพลินน่ะจะให้ทิปหลานน่ะก็ยังเอิ้นอยู่จังซี่เอิ้นอยู่จนลอยก็เลยบ่ได้ให้หลานซ้ำมื้อนั้นเพราะว่าเพิ่นก็ยืนอยู่ทางฝั่งหนึ่งนั่นน่ะ
นั่นล่ะ ก็ทำความเข้าใจเนาะกับ
ค่ะก็ต้องเข้าใจพี่น้องก็เข้าใจก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวงานหน้าเอาให้ใหม่ก็ได้ <laughs> เออวนมาเรื่อยจ้ะ
แม่น วนมาเรื่อยนั่นล่ะสาวน้อยวนมาเรื่อยนั่นล่ะ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เข้าใจตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจกันอยู่ค่ะเพราะว่าเวทีไฟแฮงแล้วก็ฮ้อนลางเทื่อก็เบิ่งบ่ทั่วบ่ถึง
นะครับ เอ้า
แต่ดีใจค่ะพี่น้องดีใจที่เห็นภาพนี้เห็นพี่น้องฮักแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้เอาม่วนๆเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ
ม่วนตั่วงานฟรี
ม่วนๆม่วนๆสอดแจ้งเบิ่งเพื่อเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามคลิปวิดีโออยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ